โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่ที่ ช่องของผู้พันก๊อบ Official v.2 นะครับมาอยู่ที่เกมใหม่นะครับ Totem Wonders นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วในช่องอนาก้านะครับก็มาดู อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเผื่อช่องนี้ใครอยากจะดูนะครับ เรา รีวิวไปเปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วแต่ช่องนี้มารีวิวกันประมาณนี้ครับสัญลักษณ์ทั้งหมดมี7ตัวนะครับรวมสัญลักษณ์ Y เกมนี้ไม่มี scatter นะครับใครที่ ยังไม่รู้ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ scatter ไม่มีนะครับมันจะใช้วิธีการ เนี่ย Y จะขึ้นมาประมาณ2แถวเนี่ยถ้า Y ออกอย่างนี้ฝั่งนี้จะเปลี่ยนเป็น Y ถ้าออกฝั่งนี้ฝั่งนี้เปลี่ยนเป็น Y แต่ถ้าเกิดว่า Y มาพร้อมกัน2ตัว2แถวจะเปลี่ยนเป็น Y แล้วก็มันจะ double ให้ทีหนึ่ง นะครับ double ตัวคูณให้คือ ไหลตัวคูณออกมาตรงเนี้ยเป็นคูณ2 3 4 5อะไรประมาณเนี้ยก็มันก็จะเอาตัวคูณ2ฝั่งมาคูณกันนะครับก็ถือว่าได้เยอะได้เยอะนะครับแต่ต้องติด feature ตัวนั้นจริงๆนะ นี่ครับประมาณนี้เห็นไหม y 2แถวก็จะออกมาเป็น y 2ตัว ซ้ายขวาก็จะเป็น y 2แถว ในแถวถัดมานะครับ อันนี้คือตัวสูงสุด นะครับตัวนี้คือตัวสูงสุดสัญลักษณ์นี้แพงสุด นี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนี่ประมาณนี้เห็นไหม นะครับรายการคำนวณก็มีแค่10ลายนะครับไม่เยอะ ไปฮะเดี๋ยวเรามาเล่นดูเลยกันผมมาทุนมา 15K นะครับเพื่อนๆครับ bet ที่มีก็ เริ่มตั้งแต่ bet 1 บาทนะครับไป max สุดก็ 4,000 โอ้โหโคตรเยอะ อันนี้ของ max นะครับ ก็ 4,000 เราไป bet 100ก็พอเนาะ โอ้ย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 นี่ครับ bet 100นะครับ auto ไปเลย 1,000 หมุนครับเราลุ้นอย่างเดียวคือให้ Y ออกนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ scatter อ๋ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลามีติดคำนวณนะครับถ้าตัวคูณทั้งสองฝั่งนี่ ถ้าตัวคูณทั้งสองฝั่งสามารถคูณกันได้นะครับมันก็จะเอามาคำนวณตัวคูณให้นี่แบบนี้เห็นไหม โอ้โหเงียบ โอ้ <laughs> วาวยาวเลย <laughs> โอ้โห แล้วมาเล่นไม่ดูตาม้าตาเรือด้วยนะ <laughs> แบบนี้ผมว่าไม่ดีต่อสุขภาพแล้วทุกคนครับ <laughs> เอาปล่อยอะไรไปปล่อยอะไรไป 15K เหรอ <laughs> ดูแล้วกันนะครับ ถ้า นี่ถ้าไม่อัดวิดีโอแล้วก็ไม่ลงรีวิวให้ดูนะกูเลิกแล้วนะครับบอกเลย <laughs> มาแบบนี้นะ โอ้อย่างเหี้ยอย่างสัตว์ไม่มีคำนวณได้เลยครับ10 ทีมี1ครั้งก็ไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำนวณแบบ10 ครั้งมีคำนวณสัก5 ครั้ง ขึ้นไปหรือว่า2 ต่อ 1หรือว่า3 ต่อ 1ยังโอเคอยู่นะครับ โอ้ยแต่นี่แบบเนี้ยมันโคตรเกินไปครับโคตรเกินไป โคตรเหี้ย เดี๋ยวตกนรกอเวจีปอยเปต100,000 ภพ 100,000 ชาติเลยนะ <laughs> มึงเอาใครก็ได้ช่วยเอาคำนี้ออกจากหัวกูหน่อย <laughs> เฮ้ยตัวแพง กูแพงไม่สุดไม่มีตัวคูณครับ เอาอีกไอ้เจ้าทำไมไม่ขึ้นฝั่งซ้ายไรสัตว์เอ้ย อุ้ย เหี้ย 15K กูเหลือ <laughs> มาคูณหน่อย600 กว่าบาท โอ้ ตายห่า โอ้โห โอ้มันไม่ขึ้นตัวคูณด้านข้างให้ด้วยนะครับ โอ้แม่งเอ้ยหยุดดีกว่า หยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็200ไหวไหม สัก50หมุนพอครับ แต่งให้มันหนักๆหน่อยดิ อุ้ยโอ้ ไม่เห็นวายทุกคนครับคูณหนักหนักหน่อยโอ้โหยัดพ่อมันคูณ3โอ้โห โอ้โหมึงจะเด็กไปถึงไหน เนี่ยเมื่อกี้นะถ้า5กับ3มานะตอนที่มันเข้า double feature อะไรนั่นน่ะ มึงเอ้ยมึง บอกได้คำเดียวเยี่ยวไหล โอ้โห ดูดิพอมีคำนวณแบบเนี้ยตัวคูณข้างๆมันไม่มาเลยครับ อุ้ย1,000ไม่เจอช็อตเด็ดเลยเนาะ คูณ10อุ้ย25ไม่ใช่10เดี๋ยวเนาะ อู้3,000โหดมาก เบ็ดแพงนะครับเบ็ดแพงต้องโหดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว โอ้ย ได้ 3,000 อีก คุณไป วายเอ้ยกำลังจะบอกว่าวายไม่มาเลยนะครับมาก็ไม่มีความหมาย เอาอีกมา600อย่างเหี้ย คูณ3ครับ หมดแล้วทุกคนครับโอ้โหอย่างเหี้ยอย่าง ผมรู้จะสรรหาคำไหนมาด่าดีออกมาทำ เหี้ยอะไรออกมาแดกนะครับ เฮ้ย พอครับ ไปทุกคนครับสวัสดีครับ